กลไกการทำงานของซูเปอร์ไฮโซซูเปอร์ไฮโซเร่งการเราผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานไขมันในร่างกายของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานตลอดเวลาอยู่แล้วเมื่อมีซูเปอร์ไฮโซอยู่ด้วยซูเปอร์ไฮโซจะเร่งกระบวนการนี้ทำให้มีพลังงานมากยิ่งขึ้นซูเปอร์ไฮโซทำให้สร้างไขมันน้อยลงรู้สึกอิ่มเร็วขึ้นและสดชื่นมากขึ้น อาหารหลักปั้นเราคือคาอร์โบไฮเดรตซึ่งก็คือข้าวแป้งและน้ําตาลเมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วจะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนซึ่งเป็นสารสะสมพลังงานเก็บไว้ในตับและกล้ามเนื้อเมื่อตับและกล้ามเนื้อมีไกลโคเจนอยู่เต็มจะเกิดสัญญาณส่งไปที่สมองให้เกิดความรู้สึกอิ่มต่อมาไกลโคเจนจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อใช้ในร่างกาย หากมีกลูโคส่วนเกินที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายรวมทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไร์ในกระแสเลือดด้วยเมื่อมีซูเปอร์ไฮโซอยู่ซูเปอร์ไอโซจะหยุดการเปลี่ยนกลูโคสเป็นไขมันโดยไปจับกับเอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการสร้างไขมันคือ ATP citrate lyase ไกลโคเจนจึงเปลี่ยนเป็นกลูโคสน้อยลงเพราะว่าไม่ต้องนำไปใช้เปลี่ยนเป็นไขมันไกลโคเจนจึงอยู่ในเหล็ดสะสมนานขึ้นจึงมีสัญญาณส่งไปที่สมองให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นและก็หิวชาลงอย่างไรก็ตามไกลโคเจนย่อมจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสตามเส้นทางธรรมชาติพลังงานจึงเกิดจากกลูโคสมากขึ้นสรุปโดยรวมก็คือไขมันจะสร้างน้อยลงแต่มีพลังงานมากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะหิวชาลง